ครับวันนี้เรามาสัมภาษณ์สิงห์ลักปลานะครับ กลางทุ่งนาเลยนะครับ กลางทุ่งเลยครับ นี่ครับ หัวหน้าใหญ่แล้วนะครับ เป็นไงครับ เป็นไงครับวันนี้ สิงห์ลักปลา โชว์หน่อยครับ โอ้
ปลาน้อย
ว้าย มาใส่ปลาคือมีแต่ปลาหน่อย
ปูนเบ็ดกำลังเดี๋ยว
เบ็ดกี่คันครับ
30 กว่าคัน
30 กว่าคัน โอ้ผลงาน
มาตามมา
ตามมาครับ ตามไปจัดไปจัดไปครับ สิงห์ลักปลานะครับ สิงห์ลักปลาหรือสิงห์ขโมยปลาก็ไม่รู้ครับ
รักปลาไม่ใช่รักนะ ไม่ใช่เงี้ยเบิด
<laughs> เห็นนั่งใส่ตั้งนานแล้วก็เลยแวะมา
อ๋อเหรอ
ผมพอดีผมเป็นแอดมินนะ
อ๋อเหรอขอบคุณครับผม
<laughs> นี่ ใส่ไปแล้ว
เนี่ยก็หายากทุกมื้อนี่
แม่นอยู่ ประหยัดเยอะอีกเอาเข้าไป
ต้องบีบไว้อย่าใช้ง่าย
อย่าใช้สุรุ่ยสุร่าย โอ้ทำไมมันโกงกันนะ โอ้ย นึกว่าโดนแล้ว
ไม่โดนมีแต่ปลาน้อยเดี๋ยวดึกรอบดึกรอบดึกรอบดึก
มีรอบดึก
ไปรอบดึกก่อนครับผมรอบดึกก่อน
มีรอบดึกมีรอบดึก
เดี๋ยวรอบดึก
แล้วไม่มีไฟเนี่ยจะ ดูยังไงนี่
เอาเดี๋ยวไฟมาเดี๋ยว มา
เอาเดี๋ยวเอาสปอตไลท์มาติดเหรอหรือยังไงโอ้ย
เดี๋ยวไฟมาตอนนี้
ว่ากันไปครับเสาร์อาทิตย์นะครับสิงห์ลักปลานะครับก็หาอยากให้กินนะครับ ตามภาษาชาวบ้านๆนะครับ
วันหยุด
ชีวิตวันหยุด
ของชีวิตคนโรงงาน
ชีวิตของคนโรงงานนะครับก็ประมาณนี้ครับ ตามไปดูครับ
โอ้
เอาโอ้ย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 ปูไปกินแล้ว
ไปเลย
นี่ครับบรรยากาศ